You and me, we both live life at full speed.
เอาละครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยและกันนะผมโอเคครับในวันนี้นะครับผมในช่วงตอนเย็นเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับในส่วนของตำนานที่จะหายไปนะครับอันนี้เนี่ยหายไม่หายยังไงเนี่ยต้องรอดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าว่าหายจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตำนานที่หายเนี่ยก็คือหายจากที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ทีมทีมนั้นเนี่ยโดนตัดลิขสิทธิ์ไปก็คือหมดสัญญาไปนั่นเองสองทีมที่ว่านั้นก็คือทีมของอินเตอร์มิลานและก็ เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับโดยตำนานที่มีในส่วนสองทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์มิลานและก็ เอ ซี มิลานนะครับโดยในส่วนของตำนานของฝั่งอินเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันห้าคนนะครับที่เป็นในรูปแบบของอ่า Iconic Moment นะครับแต่ในรูปแบบของตำนานตัวธรรมดาเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับแล้วก็ฝั่งของ เอ ซี มิลานเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดตัวนะครับที่เป็น Iconic Moment นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีการทดแทนอะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งอันนี้อิงข้อมูลจาก PES สองพันยี่สิบ นะครับที่อัพจาก สองพันสิบเก้า มา สองพันยี่สิบ เนี่ยผมว่าเขามีการทดแทนตำนานยังไงนะครับแล้วเราจะได้ตำนานมาไหมหรือว่าจะได้นักเตะอะไรยังไงกลับมานั่นเองนะครับมาดูกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งตำนานที่เขาจะทดแทนนะครับยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับอันนี้คือ อาจจะเป็นได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่จะถูกทดแทนแน่นอนนะครับถ้าตำนานเราหายหรือว่าอะไรยังไงนะครับสมมติว่าคุณมีอ่าแอมบัตเทนเนี่ยผมคุณก็จะได้นักเตะตำแหน่งเดียวกันนะครับที่เล่นตำแหน่ง ซี เอฟ นะผมก็คือ กุนอาเกโรเลวานดอฟสกี้อะไรแบบนี้นะครับผมอย่างกุนลิตก็จะเป็นเดบรอยนะครับแฟรงค์ไรการ์ดก็จะเป็นบูตเกตนะครับอ่า แล้วก็เป็นบาเรซี่ก็จะเป็นฟานไดมาลดินี่ก็จะเป็นฟานไดนะครับอ่าฟิปโปอินซากิก็จะเป็นกุนอาเกโรหรือว่าจะเป็นโรนัลโดก็จะเป็นเควินเดบรอยโดยนักเตะเหล่านี้เนี่ยจะทดแทนด้วยตำแหน่งเดียวกันนะครับโดยที่พี่ยกตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะตัวนี้เป๊ะๆๆนะครับเขาอาจจะคัดให้คุณนะครับอย่างเควินเดบรอยเนี่ยมันเล่น เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมก็ไปไล่ดูว่านักเตะบอลดำตัวไหนที่เล่น เอ เอ็ม เอฟ บ้างผมอย่างดาบิดซิลบาอาจจะเอามาทดแทนโรนัลดินโญ่นะครับอย่าง เรวานดอฟสกี้นะครับผมเอามาทดแทนอินซากินะครับหรือว่ามาดินี่ทดแทนด้วยปีเก้นะครับรามอสแบบนี้นั่นเองนะครับแฟรงค์ไดการ์ดบูตเกตนะครับ จอร์จินโญ่นะครับอย่างพวกหมอปลาอะไรแบบนี้เขาอาจจะทดแทนมาให้ ซึ่ง PES เนี่ยมันจะทดแทนนักเตะที่เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันเลยคือเขาไม่ได้ทดแทนเป็นตำแหน่งตำนานนะครับซึ่งไม่ได้เอาตำนานมาทดแทนอ่ะพูดง่ายๆนะครับคือถ้าถามว่ามันคุ้มค่าไหมก็คงไม่คุ้มค่าหรอกเนาะนะครับเพราะว่าเราหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเหล่าสาวกนะครับอินเตอร์หรือว่าเอซีมิลานหรือว่าทีมอื่นก็ตามนะครับถ้าตำนานเราหายไปจริงๆเนี่ย เขาน่าจะทดแทนตำนานให้เราใช่ไหมนะครับในมุมมองของผู้เล่นนะครับแต่ในมุมมองของ PES คือเขาไม่ได้ทดแทนแบบนั้นครับเขาทดแทนด้วยนักเตะที่เป็น base player นะครับทดแทนให้กับเราโดยเขาจะให้ เวลตันมานั่นเองนะครับก็คือจะอัพเวลมาให้นะครับดูจากภาคที่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอินเตอร์เนี่ยเขาก็จะ ให้เป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งนักเตะเดียวกันนะครับอย่างอาเดโนก็จะได้กุนอาเกโรนะครับริโคบ้าก็จะได้เป็นเปาโลดิบาล่านะครับ แคมเบียโซนะครับผมก็จะได้เป็นบูสเกตนะครับเซนนติก็จะได้เป็นเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับแล้วก็ตำนาน ซี บี คนสุดท้ายของอินเตอร์เนี่ยก็จะได้เป็นเวอร์จิลฟานไดนะครับซึ่งนักเตะแต่ละตัวเนี่ยนะครับที่มีตำแหน่งคล้ายๆกันเนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้แจกมาเป๊ะๆแบบนี้นะครับอย่างกุลเนี่ย คุณอาจจะมีแล้วนะครับเขาอาจจะแจกมาอีกก็ได้หรือว่าเขาอาจจะให้เป็นเรวานเป็นนักเตะตำแหน่งเดียวกันนะครับอย่างดิบาร่า เอส เอส ใช่ไหมก็อาจจะเป็นเจ้าเฟลิกนะครับถ้าเฟลิกขึ้นดำนะครับแต่ว่าตำนานของเราตัวไหนที่เป็นสีบอลสีนั้นเนี่ยมันจะทดแทนให้ด้วยลูกบอลสีนั้นและก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับถ้ามันหายไปจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะทดแทนยังไงแต่โดยรวมที่ผ่านมาจากหลายๆปีนะครับซึ่งตำนานหายตัวไหนก็จะทดแทนเป็นตำแหน่งนั้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจะไม่ใช่ รูปแบบของตำนานนั่นเองจะทดแทนเป็นรูปแบบนักเตะปกตินะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่า มันอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เล่นตำนานมาเนาะเปิดหมดเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวใดก็ตามนะครับผมลุ้นกว่าจะได้นะครับผมหมดไอ้เงินไมค์ขับคอยเนี่ยเติมไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแล้วกว่าจะได้มาแต่ละตัวเนี่ยคือยากมากๆนะครับไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆเนาะนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับคนไหนที่มีตำนานสองทีมนี้เนี่ย ก็ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันนะครับโดยการทดแทนเนี่ยก็จะมีประมาณตามนี้นะครับผมถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับเอาแล้วแหละนะครับผมว่าเขาอาจจะคืนคอยหรือเปล่าอันนี้คงไม่นะครับแต่ถ้าคืนก็คงจะดีนะครับเดี๋ยวยังไงใกล้ช่วงที่มันอัปเดตเนี่ยผมมันจะปล่อยข่าวพวกนี้ออกมาให้เราได้รับรู้กันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็สรุปข้อมูลไว้ให้แล้วกันนะผมสำหรับนักเตะที่ อ่าเป็นตำนานที่คิดว่าจะหายนะครับผมจะถูกทดแทนเป็นยังไงนะครับซึ่งมีน้องหลายคนที่ทักเข้ามา ก็พี่สรุปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมว่าเขาจะทดแทนเป็น base player นะครับในโอกาสที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงนะครับโดยตำนานเอามาทดแทนกันเนี่ยคงไม่มีนะครับยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิป channel ด้วยแล้วกันเพื่อที่จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันครับ